ตอนที่หนึ่งพรสวรรค์คืออะไร ทำไมคนถึงเชื่อว่าต้องมีพรสวรรค์ถึงจะสำเร็จ หลายคนเวลาพูดถึงความสำเร็จ มักนึกถึงคำว่าพรสวรรค์ก่อนเสมอ พรสวรรค์ดูเหมือนกุญแจสำคัญ ที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็วและง่ายดาย แต่ผมอยากให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า พรสวรรค์คืออะไรจริงๆ มันแค่ความสามารถติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด หรือว่ามีมากกว่านั้น ในวัยเด็กหลายคนคงได้ยินคำชมแบบนี้กันบ่อย เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มากเลยนะ เขาวาดรูปเก่งตั้งแต่เด็ก เล่นกีฬาเก่งเหมือนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ คำพูดแบบนี้ฝังลึกในใจของเรา จนทำให้หลายคนเชื่อว่าคนที่สำเร็จต้องมีพรสวรรค์พิเศษตั้งแต่แรก แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่า พรสวรรค์คือแค่แนวโน้มหรือความชอบในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้คนคนนั้นมีแรงจูงใจฝึกฝนมากกว่า ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีพรสวรรค์ คุณจะทำไม่ได้เลย ลองนึกภาพดูครับ เด็กบางคนว่ายน้ำเก่งตั้งแต่แรก แต่บางคนอาจไม่เคยว่ายน้ำเลย แต่ด้วยการฝึกฝนอย่างหนัก เด็กที่ไม่เก่งตั้งแต่แรก อาจกลายเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกว่าใครในที่สุด นี่คือจุดสำคัญที่หลายคนมองข้ามไป พรสวรรค์ไม่ได้เป็นตัวตัดสินความสำเร็จ แต่ความพยายามและความมุ่งมั่นต่างหากที่ทำให้เราก้าวหน้า ผมอยากให้ลองคิดถึงเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น เวลาที่เรามองเห็นคนประสบความสำเร็จ เรามักเห็นแต่ผลลัพธ์สุดท้าย แต่เราไม่ได้เห็นความล้มเหลวความผิดพลาด และความพยายามอย่างหนักที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นักกีฬาระดับโลกที่คุณชื่นชม ไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษเสมอไป แต่พวกเขาฝึกซ้อมหนักวันละหลายชั่วโมง ต่อเนื่องหลายปีหลายสิบปี จนอุปสรรคและความเหนื่อยยากกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย นี่แหละครับความลับของความสำเร็จ ความพยายามที่ไม่หยุดยั้งและความอดทนที่เหนือกว่า ในชีวิตจริงคุณอาจไม่ใช่คนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ แต่คุณมีสิ่งหนึ่งที่พรสวรรค์ไม่มี นั่นคือความมุ่งมั่นความอดทนและการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ลองตั้งคำถามกับตัวเองตอนนี้ว่า ฉันมีความมุ่งมั่นแค่ไหน ฉันพร้อมจะลุกขึ้นสู้ใหม่ได้กี่ครั้งเมื่อเจออุปสรรค ฉันเต็มใจจะลงทุนเวลาฝึกฝนวันละกี่ชั่วโมง คำตอบของคำถามเหล่านี้ จะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณมีสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จมากกว่าพรสวรรค์ และนี่คือเหตุผลที่หลายคนที่ไม่มีพรสวรรค์พิเศษ กลับสร้างความสำเร็จยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ ตอนที่สอง สิ่งที่สำคัญกว่าพรสวรรค์ ความตั้งใจและการลงมือทำ ถ้าในตอนที่แล้วเราได้ตั้งคำถามกับคำว่าพรสวรรค์ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่แท้จริงสำคัญกว่าพรสวรรค์ ซึ่งหลายคนมองข้ามไปหรือไม่เคยได้รับการสอนมาก่อน สิ่งนี้ก็คือ ความตั้งใจ และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ลองคิดดูครับ ในโลกนี้ไม่มีใครที่เกิดมาพร้อมความตั้งใจอันแรงกล้า หรือมีทักษะที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก สิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนทั่วไป ไม่ใช่พรสวรรค์ที่วิเศษ แต่เป็นความตั้งใจที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ดีที่สุด พร้อมกับลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุด ลองนึกถึงคำพูดของโทมัส เอดิสันนักประดิษฐ์ผู้ลือลั่น ที่บอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวแต่ค้นพบวิธีที่ไม่ได้ผลมาเป็นพันครั้ง เพราะเขามีความตั้งใจสูง และไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว นี่คือจุดที่หลายคนพลาดกัน เมื่อเจอความล้มเหลวหรือความผิดพลาด ก็เลือกที่จะเลิก แต่ถ้าเรามองความล้มเหลวเป็นบทเรียน และเดินหน้าต่อไป นั่นคือสิ่งที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายจริงๆ คุณอาจสงสัยว่าแล้วถ้าฉันไม่มีพรสวรรค์ จะเริ่มต้นอย่างไรดี คำตอบคือ เริ่มจากการตั้งใจจริงและลงมือทำทันที ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้มีพรสวรรค์ เพราะความตั้งใจและความพยายาม จะทำให้คุณพัฒนาทักษะขึ้นเองในที่สุด ลองนึกภาพกิจวัตรของคนที่ประสบความสำเร็จ พวกเขาไม่ได้ทำสิ่งที่ยากหรือซับซ้อนในวันเดียว แต่ทำสิ่งเล็กๆอย่างสม่ำเสมอทุกวัน แม้ในวันที่เหนื่อยหรือท้อ เช่นนักเขียนที่เขียนวันละสามร้อยคำ นักกีฬาออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง หรือคนที่ฝึกทักษะใหม่วันละสิบห้านาที สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าทำทุกวันเป็นปีๆ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง และนี่คือเหตุผลที่คำพูดว่า ความตั้งใจและการลงมือทำสม่ำเสมอสำคัญกว่าพรสวรรค์เสมอ เมื่อเรามีสิ่งนี้ เราสามารถสร้างพรสวรรค์ได้ด้วยตัวเอง ผ่านการฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สามตัวอย่างจริงจากคนที่ไม่มีพรสวรรค์แต่ประสบความสำเร็จ หลายคนอาจยังสงสัย ว่าคนที่ไม่มีพรสวรรค์พิเศษจริงๆ สามารถสำเร็จได้จริงหรือ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของบุคคลที่หลายคนรู้จักดี ที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษใดๆ แต่ความตั้งใจและความพยายามของเขาทำให้กลายเป็นตำนาน ตัวอย่างแรกที่อยากเล่าให้ฟังคือ โทมัส เอดิสันนักประดิษฐ์ชื่อดังเจ้าของสิทธิบัตรนับพัน หลายคนอาจคิดว่าเขาเกิดมาฉลาดพิเศษ แต่ความจริงคือเขาถูกมองว่าเป็นเด็กที่เรียนรู้ช้า ครูบางคนถึงกับบอกว่าเขาไม่เหมาะกับโรงเรียน แต่เอดิสันไม่ยอมแพ้ เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้จะล้มเหลวเป็นพันครั้ง เขาก็ไม่หยุดทำงาน นี่คือความตั้งใจที่เหนือกว่าพรสวรรค์ ที่ทำให้เขาค้นพบหลอดไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริง เปลี่ยนโลกของเราจนทุกวันนี้ ตัวอย่างที่สองคือ เจ เค โรลิงผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย และไม่ได้มีพรสวรรค์ในการเขียนตั้งแต่เด็ก ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตเธอประสบปัญหาการเงิน ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว และต้องเผชิญกับความท้อแท้หลายครั้ง แต่เธอไม่หยุดเขียน แม้หนังสือของเธอจะถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์หลายครั้ง ความมุ่งมั่นและความอดทนของเธอทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก ตัวอย่างที่สามคือ ไมเคิล จอร์แดนหนึ่งในนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาไม่ได้ถูกเลือกเข้าเล่นทีมโรงเรียนครั้งแรก ถูกมองว่าขาดพรสวรรค์และความสามารถ แต่เขาไม่ยอมแพ้ กลับไปฝึกซ้อมหนักกว่าคนอื่นทุกวัน ตั้งใจพัฒนาตัวเองแบบไม่มีวันหยุด สุดท้ายไมเคิล จอร์แดนกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครลบล้างได้ จากตัวอย่างเหล่านี้ เราจะเห็นชัดเจนว่า ความตั้งใจและการลงมือทำจริงต่างหาก ที่เป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จ พรสวรรค์อาจทำให้การเดินทางง่ายขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าไม่มีความตั้งใจและความอดทน ก็ไม่สามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ อย่าลืมว่า ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่า จุดเริ่มต้น ไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรก สิ่งที่ต่างกันคือการเลือกที่จะลุกขึ้นมาเดินต่อ ถ้าคุณยังลังเลหรือรู้สึกว่าไม่มีพรสวรรค์ ผมอยากให้คุณจำเรื่องเหล่านี้ไว้ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตั้งใจ และความพยายามที่จะไม่หยุดทำต่อไป ตอนหน้าผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่อง วิธีสร้างความตั้งใจและความอดทนอย่างยั่งยืน เพื่อให้คุณมีแรงผลักดันที่แข็งแกร่ง และไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง ตอนที่สี่ วิธีสร้างความตั้งใจและความอดทนอย่างยั่งยืน เราทุกคนรู้ดีว่า ความตั้งใจและความอดทน เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความสำเร็จ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ เราจะสร้างความตั้งใจและความอดทนเหล่านี้ได้อย่างไร ให้ยั่งยืนและไม่สูญเสียแรงจูงใจกลางทาง ก่อนอื่นเลย ต้องเข้าใจก่อนว่า ความตั้งใจไม่ได้เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ แต่เป็นสิ่งที่ต้องฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้ ลองคิดเหมือนการออกกำลังกาย ถ้าคุณไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน วันแรกๆคุณอาจรู้สึกเหนื่อยง่าย แต่ถ้าคุณฝึกต่อเนื่องหลายสัปดาห์ ร่างกายจะปรับตัวและคุณจะมีแรงมากขึ้น ความตั้งใจก็เช่นกัน ถ้าคุณฝึกฝนมันอย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นนิสัยและพลังที่อยู่กับคุณตลอดไป ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้จริง เป้าหมายที่ชัดเจนจะเป็นเข็มทิศที่ช่วยให้คุณโฟกัสและเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นใจ แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่ไม่ไกลเกินไปจนท้อ และไม่ง่ายเกินไปจนไม่รู้สึกท้าทาย เช่นถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ ลองตั้งเป้าเขียนวันละสามร้อย คำ แทนที่จะตั้งเป้าหมายเขียนหนังสือให้เสร็จภายในหนึ่งวัน แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เป้าหมายใหญ่เหมือนภูเขา ถ้าคุณมองแค่ยอดเขา มันจะดูสูงชันและน่ากลัว แต่ถ้าแบ่งเป็นทางเดินเล็กๆ ทีละขั้นทีละขั้น คุณจะรู้สึกว่าเดินได้ง่ายขึ้นมาก และเมื่อคุณทำสำเร็จทีละขั้น มันจะเป็นแรงผลักดันให้คุณเดินต่อไป สร้างระบบและนิสัยที่ช่วยสนับสนุนเป้าหมาย ถ้าคุณอยากฝึกภาษาอังกฤษ อาจจะตั้งเวลาเรียนรู้ทุกเช้า สามสิบ นาที ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย กำหนดเวลาวิ่งหรือยกน้ำหนักทุกเย็น เมื่อคุณสร้างระบบนี้ได้ คุณจะไม่ต้องใช้ความตั้งใจมากเท่าเดิม เพราะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้ว เตรียมรับมือกับอุปสรรคและความล้มเหลว ไม่มีทางเดินไหนที่ไม่มีอุปสรรค แต่การรู้จักยอมรับความล้มเหลว และพร้อมลุกขึ้นใหม่ทุกครั้ง คือหัวใจของความอดทน ลองมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ไม่ใช่จุดจบของความพยายาม หาสิ่งที่ช่วยเติมพลังใจคุณ บางครั้งแรงจูงใจอาจลดลง คุณอาจรู้สึกท้อแท้หรือหมดไฟ ให้ลองหาสิ่งที่ช่วยเติมพลังใจ เช่น อ่านหนังสือแรงบันดาลใจ ฟังพอดแคสต์ที่ชอบ หรือพูดคุยกับคนที่สนับสนุนคุณ เชื่อในตัวเองและให้เวลากับตัวเอง สุดท้ายนี้ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในหนึ่งวัน แต่เป็นผลจากการเดินทางที่ยาวนาน เชื่อว่าคุณทำได้ และให้เวลากับตัวเองได้เรียนรู้และเติบโต ถ้าคุณทำตามคำแนะนำเหล่านี้ได้ ผมมั่นใจว่า ความตั้งใจและความอดทนของคุณจะยั่งยืน และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณฝันถึง ในตอนต่อไป ผมจะเล่าเรื่องเทคนิคพิเศษและเคล็ดลับที่จะช่วยคุณรักษาแรงบันดาลใจ และพลังใจในวันที่รู้สึกท้อแท้ ตอนที่ ห้า เคล็ดลับรักษาแรงบันดาลใจและพลังใจในวันที่ท้อแท้ ในเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอวันที่ท้อแท้ หรือรู้สึกหมดไฟ เรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้แต่คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็ยังมีช่วงเวลานั้น การรักษาแรงบันดาลใจและพลังใจในวันที่รู้สึกต่ำต้อยนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าปล่อยให้ใจล้มเหลว ความตั้งใจทั้งหมดอาจจบลงตรงนั้น หนึ่ง จำไว้เสมอว่าทุกอย่างเป็นเรื่องชั่วคราว วันที่ท้อแท้และเหนื่อยล้า จะไม่อยู่กับเราไปตลอด ความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้นได้เพราะเราเป็นมนุษย์ แต่พรุ่งนี้อาจจะดีกว่า การรู้ว่านี่คือสถานการณ์ชั่วคราว ช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นได้ง่ายขึ้น สอง ทบทวนเป้าหมายและเหตุผลที่เริ่มต้น เวลาที่หมดไฟ ลองย้อนกลับไปคิดถึงเหตุผลที่คุณเริ่มต้นทำสิ่งนี้ อะไรคือเป้าหมายของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจะบรรลุ เมื่อลึกลงไปในใจ การระลึกถึงเป้าหมายจะช่วยเติมแรงใจให้กลับมา สาม พักผ่อนและดูแลตัวเอง การทุ่มเทอย่างหนักจนลืมดูแลตัวเอง อาจทำให้เราหมดแรงและท้อแท้ได้ง่าย อย่าลืมหยุดพักบ้าง หาเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อร่างกายแข็งแรง จิตใจจะมีพลังมากขึ้น สี่ หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ในยุคโซเชียลมีเดีย เราเห็นแต่ความสำเร็จของคนอื่นที่สวยงาม แต่เราไม่รู้ว่าพวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และด้อยค่า ให้โฟกัสที่การเติบโตและความก้าวหน้าของตัวเองดีกว่า ห้า แบ่งปันความรู้สึกและขอความช่วยเหลือ บางครั้งการเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว จะทำให้ความท้อแท้สะสมมากขึ้น ลองพูดคุยกับคนใกล้ตัว หรือหาที่ปรึกษาที่เข้าใจ การได้รับกำลังใจและคำแนะนำจากคนอื่น ช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในการเดินทางนี้ หก ใช้เทคนิค แบ่งเวลาเป็นช่วงสั้นๆ ถ้ารู้สึกท้อแท้จนทำอะไรไม่ไหว ลองแบ่งงานหรือเป้าหมายใหญ่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เช่นทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที วิธีนี้ช่วยลดความกดดันและทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น เจ็ด จดบันทึกความก้าวหน้าและความสำเร็จเล็กๆ หลายครั้งเรามองข้ามความสำเร็จเล็กๆที่ทำได้ การจดบันทึกสิ่งที่ทำสำเร็จแต่ละวัน จะช่วยให้เห็นความก้าวหน้า และทำให้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น ถ้าคุณได้ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ ผมเชื่อว่าจะช่วยให้คุณผ่านวันที่ท้อแท้ไปได้อย่างมีพลัง ตอนที่ หก การจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพเพื่อใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่า หลายคนมักจะบ่นว่า ไม่มีเวลาเพียงพอ วันหนึ่งมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ความจริงแล้ว เวลาที่เรามีเท่ากันทุกคน สิ่งที่แตกต่างคือ เราจัดการเวลาอย่างไรต่างหาก ถ้าคุณจัดการเวลาดี คุณจะทำงานได้มากขึ้น มีเวลาพักผ่อน และมีพลังทำในสิ่งที่อยากทำ แต่ถ้าจัดการเวลาไม่ดี เวลาจะผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ และทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า หนึ่ง วางแผนวันล่วงหน้าอย่างชัดเจน ก่อนนอนหรือก่อนเริ่มวันใหม่ ให้ลองเขียนแผนงานของวันนั้นๆ จัดลำดับความสำคัญ ว่าเรื่องไหนต้องทำก่อนหลัง เมื่อมีแผนที่ชัดเจน เราจะไม่เสียเวลาไปกับการตัดสินใจระหว่างวัน สอง ใช้หลักกฎ แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle งาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญที่สุด มักจะสร้างผลลัพธ์ได้ถึง แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ให้โฟกัสกับงานที่สำคัญและมีผลกระทบสูงก่อน อย่าลืมว่า งานเล็กๆที่ไม่ได้สำคัญมาก สามารถทำทีหลังหรือมอบหมายคนอื่นได้ สาม หลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนเวลาทำงาน โทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย แชทที่ไม่เกี่ยวข้อง สิ่งเหล่านี้คือศัตรูของการจัดการเวลาที่ดี ลองตั้งเวลาเช็คข้อความหรือโซเชียลมีเดียเป็นช่วงๆ และปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น สี่ ตั้งเวลาทำงานแบบมีช่วงพัก Pomodoro Technique แบ่งเวลาทำงานเป็นช่วงๆ เช่น ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที วิธีนี้ช่วยให้สมองไม่เหนื่อยล้า และเพิ่มสมาธิในการทำงาน ห้า เรียนรู้ที่จะพูด ไม่ ถ้างานหรือกิจกรรมไหนไม่สำคัญ หรือทำให้คุณเสียเวลามากเกินไป อย่ากลัวที่จะปฏิเสธ การพูด ไม่ เป็นการปกป้องเวลาของคุณเอง หก ใช้เทคโนโลยีช่วยจัดการเวลา แอปพลิเคชันจัดการงาน ปฏิทินดิจิทัล เครื่องเตือนความจำ เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้คุณไม่ลืมงานสำคัญ และจัดการเวลาของคุณได้ง่ายขึ้น เจ็ด ทบทวนและปรับปรุงการจัดการเวลาทุกสัปดาห์ อย่าลืมหยุดและทบทวนว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณจัดการเวลาดีแค่ไหน มีอะไรที่ทำได้ดี และอะไรที่ควรปรับปรุง การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆ การจัดการเวลาที่ดีไม่ใช่แค่ทำงานหนักเท่านั้น แต่คือการใช้เวลาที่มีอย่างฉลาด เพื่อสร้างสมดุลในชีวิต และให้คุณมีพลังทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ ถ้าคุณลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ ผมมั่นใจว่าจะเห็นผลชัดเจน ตอนที่ เจ็ด การรักษาความสมดุลในชีวิตเพื่อความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืน หลายคนคิดว่า ถ้าต้องการประสบความสำเร็จ ต้องทุ่มเททำงานหนักตลอดเวลา แต่จริงๆ แล้ว ถ้าคุณไม่รักษาความสมดุลในชีวิต ความสำเร็จที่ได้มาอาจมีราคาแพงมาก การรักษาความสมดุลในชีวิต ไม่ได้หมายความว่า ต้องแบ่งเวลาทุกอย่างเท่าๆ กัน แต่หมายถึงการให้ความสำคัญกับทุกด้านในชีวิตอย่างเหมาะสม ทั้งงาน ครอบครัว สุขภาพ และการพักผ่อน หนึ่ง จัดลำดับความสำคัญของชีวิตคุณ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ บางคนอาจจะเน้นเรื่องงาน บางคนเน้นเรื่องครอบครัว บางคนเน้นสุขภาพ แต่ละคนมีคำตอบที่แตกต่างกัน การรู้ว่าอะไรสำคัญสำหรับคุณตอนนี้ จะช่วยให้คุณตัดสินใจใช้เวลาและพลังงานได้ดีขึ้น สอง กำหนดขอบเขตเวลาในการทำงาน อย่าปล่อยให้งานกินเวลาทุกช่วงของวัน ตั้งเวลาเริ่มและเลิกงานให้ชัดเจน และพยายามปิดเรื่องงานในเวลาที่กำหนด ถ้าคุณทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อน ทั้งร่างกายและจิตใจจะเหนื่อยล้า สาม ให้เวลากับครอบครัวและคนที่รัก ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เป็นแหล่งพลังใจที่สำคัญมาก ลองหาเวลาคุณภาพรวมกับครอบครัว เพื่อนหรือคนรัก ช่วงเวลานั้นจะช่วยเติมพลังใจ และทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมากขึ้น สี่ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจ สุขภาพที่ดี เป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จที่ยั่งยืน ออกกำลังกาย กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ นอนหลับให้เพียงพอ และอย่าลืมหาเวลาทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่นทำสมาธิ อ่านหนังสือที่ชอบ หรือเดินเล่นในธรรมชาติ ห้า ฝึกการพูด ไม่ เพื่อรักษาขอบเขต หลายครั้งเราอยากช่วยเหลือทุกคน แต่ถ้ารับภาระมากเกินไป จะทำให้ชีวิตไม่สมดุล ให้เรียนรู้ที่จะพูด ไม่ กับเรื่องที่ไม่สำคัญ เพื่อรักษาเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ หก มีเวลาสำหรับการพัฒนาตัวเอง นอกจากงานและครอบครัว อย่าลืมหาเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้คุณเติบโตและเพิ่มโอกาสในชีวิต เจ็ด ทบทวนความสมดุลในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความสำคัญของสิ่งต่างๆ อาจเปลี่ยนไปตามเวลา การทบทวนและปรับสมดุลเป็นระยะ จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง และยังรักษาความสุขควบคู่กับความสำเร็จได้ ถ้าคุณทำได้ตามนี้ ผมมั่นใจว่าคุณจะมีความสำเร็จที่ยั่งยืน และชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขจริงๆ ตอนที่ แปด การสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองหัวใจสำคัญของความสำเร็จทุกชนิด ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือพื้นฐานที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจ และกล้าลงมือทำสิ่งที่ท้าทาย ถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่น แม้จะมีโอกาสดีแค่ไหน ก็อาจพลาดไปได้ง่ายๆ แต่ความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ มันต้องสร้างขึ้น ผ่านกระบวนการเรียนรู้ ผ่านการลงมือทำ และผ่านประสบการณ์ต่างๆ หนึ่ง เริ่มจากการยอมรับตัวเองอย่างจริงใจ เข้าใจว่าทุกคนมีข้อดีและข้อเสีย การยอมรับตัวเอง ไม่ใช่การพอใจกับข้อบกพร่อง แต่เป็นการเข้าใจและยอมรับว่า เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางของการพัฒนา เมื่อคุณยอมรับตัวเองได้ ความเชื่อมั่นจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สอง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและทำได้จริง เป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถแบ่งออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ จะช่วยให้คุณเห็นความก้าวหน้า และรู้สึกประสบความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน ความสำเร็จเล็กๆเหล่านี้ เป็นพื้นฐานของความเชื่อมั่นที่แข็งแรง สาม หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ความเปรียบเทียบ เป็นตัวทำลายความเชื่อมั่นที่ร้ายแรง ให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเอง และจดจำว่าคุณมีเส้นทางของคุณเอง สี่ เรียนรู้จากความล้มเหลวและความผิดพลาด ทุกคนล้มเหลวได้ และความล้มเหลวเป็นครูที่ดีที่สุด แทนที่จะกลัวความล้มเหลว ให้เรียนรู้จากมัน แล้วใช้บทเรียนเหล่านั้นเป็นบันไดสู่ความสำเร็จ ห้า พูดกับตัวเองในแง่บวก คำพูดที่เราพูดกับตัวเอง ส่งผลต่อความเชื่อมั่นอย่างมาก ให้ฝึกพูดกับตัวเองด้วยถ้อยคำที่ให้กำลังใจ เช่น ผมทำได้แน่ครับ ทุกวันผมเก่งขึ้นเรื่อยๆ หก ลงมือทำทันทีแม้จะยังไม่มั่นใจเต็มที่ การลงมือทำคือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความเชื่อมั่น แม้จะรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ แต่เมื่อทำแล้ว คุณจะเริ่มเห็นว่าคุณสามารถทำได้จริง เจ็ด ล้อมรอบตัวด้วยคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ คนรอบข้างที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวคุณ จะช่วยเสริมความมั่นใจให้มากขึ้น หลีกเลี่ยงคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า แปด ฝึกฝนทักษะและความรู้ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น ช่วยให้คุณมั่นใจในสิ่งที่ทำมากขึ้น ยิ่งรู้และทำได้มาก ความเชื่อมั่นจะยิ่งเพิ่มพูน ถ้าคุณฝึกตามวิธีเหล่านี้ ความเชื่อมั่นในตัวเองจะค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างมั่นคง และนั่นจะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมาย ตอนที่ เก้า การสร้างนิสัยที่นำไปสู่ความสำเร็จ นิสัยคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นิสัยดีจะช่วยผลักดันให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง แต่หลายคนยังสงสัยว่า จะสร้างนิสัยที่ดีอย่างไรให้ติดตัวตลอดไป หนึ่ง เริ่มจากนิสัยเล็กๆที่ทำได้ง่าย นิสัยใหม่ที่ยิ่งใหญ่ ควรเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน เช่นการตื่นเช้าเพิ่มขึ้นวันละห้านาที การอ่านหนังสือวันละห้าหน้า นิสัยเล็กๆเหล่านี้ ถ้าทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นนิสัยใหญ่ในระยะยาว สอง ตั้งเวลาที่ชัดเจนสำหรับทำสิ่งนั้น การมีเวลาที่กำหนดชัดเจน ช่วยให้สมองจดจำและพร้อมทำสิ่งนั้นในเวลาที่กำหนด เช่นกำหนดเวลาตื่นนอนหกโมงเช้า หรือเวลาที่จะอ่านหนังสือก่อนนอน สาม เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับกิจวัตรเดิม ถ้าเชื่อมโยงนิสัยใหม่เข้ากับกิจวัตรที่ทำเป็นประจำแล้ว จะช่วยให้ติดง่ายขึ้น เช่นหลังจากแปรงฟันตอนเช้า ให้ทำสมาธิห้านาที สี่ ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ การให้รางวัลตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นของใหญ่โต แค่คำชมตัวเอง หรือเวลาพักผ่อนสั้นๆ ก็ช่วยให้มีแรงจูงใจ ห้า อย่าท้อถ้าล้มเหลว ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ถ้าวันไหนทำไม่ได้ตามแผน ก็อย่าท้อ แค่กลับมาเริ่มต้นใหม่วันถัดไป หก บันทึกความก้าวหน้าและทบทวน จดบันทึกว่านิสัยที่ตั้งใจทำเป็นอย่างไรบ้าง ทบทวนทุกสัปดาห์ และปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ นิสัยดีจะเป็นรากฐานที่มั่นคง พาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ตอนที่ สิบ การรักษาความมุ่งมั่นและแรงผลักดันตลอดเส้นทาง ความสำเร็จไม่ได้มาในวันเดียว แต่เป็นผลของการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง จำไว้เสมอว่าเป้าหมายของคุณคืออะไร เวลาที่รู้สึกท้อแท้ ให้ย้อนกลับไปถามตัวเองว่า ทำไมผมถึงเริ่มต้น การมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณไม่หลงทาง สอง แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย เป้าหมายที่ใหญ่เกินไป อาจทำให้รู้สึกท้อ แต่ถ้าคุณแบ่งเป้าหมายเป็นชิ้นเล็กๆ จะทำให้รู้สึกว่าเดินหน้าทีละก้าว และมีแรงผลักดันทำต่อไป สาม หาแรงบันดาลใจจากคนรอบข้างหรือจากเรื่องราว ฟังเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จ หรืออ่านหนังสือที่ให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมไฟในใจคุณ สี่ หลีกเลี่ยงคนหรือสิ่งที่ทำลายแรงผลักดัน ถ้าคุณอยู่กับคนที่คอยพูดลบหรือทำให้คุณสงสัยตัวเอง ให้พยายามลดเวลาที่อยู่กับคนกลุ่มนั้น เลือกอยู่กับคนที่ส่งเสริมและสนับสนุนคุณ ห้า พักผ่อนและเติมพลังเป็นระยะ อย่าทำงานหนักจนเกินไปจนหมดแรง ให้มีเวลาพักผ่อน เพื่อเติมพลังให้ตัวเอง หก ฉลองความสำเร็จเล็กๆ ทุกความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ควรฉลองและยอมรับ จะช่วยให้คุณรู้สึกภูมิใจและมีกำลังใจ เจ็ด มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกครั้งที่เจออุปสรรค อย่าท้อแท้ แต่ให้คิดว่า นี่คือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณทำได้ตามนี้ ผมมั่นใจว่าคุณจะสามารถรักษาความมุ่งมั่นได้ยาวนาน และเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านมากครับ ที่ติดตามจนจบทั้งชุดนี้ หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์มากมาย และลองนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเอง ผมเชื่อว่า ไม่มีพรสวรรค์ก็สำเร็จได้ ถ้าคุณมีสิ่งนี้ ขอให้โชคดีครับ